สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคทุกคนวันนี้เราอยากมาอัปเกรดใหม่บ้านต้นไม้ที่เราได้สร้างไว้นานแล้วเราจะมาสร้างเพิ่มอัปเกรดให้สวยขึ้นกว่าเดิมเหมือนในเกม Free Fire MAX นะครับทุกคนมาโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบมาเริ่มสร้างบ้านต้นไม้ของเรากันเลยวู้ฮู้ โอเคทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมเราแบบจะมาสร้างแบบเราสามารถเลือกที่จะสร้างเองในแบบที่เราต้องการนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราแบบไปสร้างกันเลยลุยไป โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวบ้านต้นไม้หลังนี้นะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะมาปรับปรุงให้แบบมันสวยชัดขึ้นแล้วก็แน่นขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราแบบจะทำแบบวิวรอบๆให้แบบสวยๆนะครับผมแล้วก็เราจะทำสะพานไม้ไผ่เดินมาในต้นไม้ตรงนี้นะครับผมเราจะเอาไว้เป็นที่ชมวิวนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบไปหาตัดไม้ไผ่กันเลยไป มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะมาหาตัดไม้ไผ่ยักษ์กันเลยนะครับผมมาไป โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ในดงไม้ไผ่กันแล้วนะครับผมซึ่งแบบไม้ไผ่แบบค่อนข้างที่จะเยอะจะแยะเลยนะครับผมนี่โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราแบบจะตัดไม้ไผ่ไว้แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปสร้างบ้านต้นไม้ให้แบบสวยขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เจ๋งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะทำแบบสะพานเดินข้ามแบบบ้านต้นไม้ด้วยนะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราแบบหาตัดกันเลย มา โอเคทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราก็ได้แบบหาตุงหาตัดไม้พุงไม้ไผ่ตั้งแต่แบบ6 โมงเช้า
พรามมากูยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
โอเคทุกคนก็นั่นแหละนะผมคือเราต้องแบบไปหาไม้ไผ่แบบกว่าจะไปหาครับ
ไปหำ อ๋อไปหา
โอเคกว่าจะแบบไปหาไม้ไผ่ได้เยอะขนาดนี้คือแบบเราต้องขึ้นเขาลงหอยนะครับผมนั่นแหละซึ่ง ใช่ไหมครับ
อมเค็ม
โอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะขอพักผ่อนกันก่อนนะผมเพราะว่าตอนนี้คือเราก็ได้
น่าจะเยอะละ
ไม้ไผ่เยอะพอสมควรแล้วครับผม
ใช่
ครับ
ครับอมเค็ม
นั่นแหละมาโอเคงั้นเดี๋ยวไม้ไผ่พวกนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแบบเอาแบบกองไว้ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมนี่บ้านต้นไม้หลังนี้นะผมเดี๋ยวเราแบบจะสร้างแบบที่นั่งเล่นตรงต้นไม้ต้นนี้นะผมเดี๋ยวเราแบบจะมีสะพานข้ามมาแบบจากบ้านต้นไม้เลยนะผมคือบ้านต้นไม้เราก็จะมีแบบที่ชมวิวรอบๆเลยนะผมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำกันต่อครับผมจัดไป โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้นะผมเราแบบจะมาอัปเกรดนี่นะครับผมบ้านต้นไม้ของเราอันนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเราก็ได้แบบตัดไม้ไผ่ไว้มากพอสมควรที่จะสร้างแล้วก็อัปเกรดใหม่ให้สวยขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคุณยู
ใช่ครับ
นั่นแหละโอเคตอนนี้นะครับทุกคนคือตอนนี้คือแบบมันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะต้องดันขึ้นแล้วก็มัดทำให้แบบมันดีขึ้นสวยขึ้นนะผม
อีลูเบซาเนเบลี
มาเดี๋ยวเราแบบเริ่มทำกันเลย โอเคนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ทำได้แบบ น่าจะครึ่งทางแล้วนะผมคือรอบนี้คือแบบมันต้องใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่แม็กเลยอะครับทุกคนนั่นแหละโอเคแต่แบบตอนนี้คือฐานของมันก็เริ่มเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะผมเดี๋ยวเราแบบจะทำสะพานข้ามฐานแบบจุดชมวิวหรือว่าที่นั่งห้างอะไรต่างๆนะครับผมโอเคตอนนี้คือแบบก็เสร็จไปไกลแล้วครับผมเดี๋ยวเรากินอะไรให้อิ่มท้องเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันต่อครับผม อร่อยไหมคุณยุ
อร่อยครับอร่อยครับ
โอเคถ้าเกิดใครชอบใจขึ้นมันก็ไลค์แชร์เป็นกำลังใจกับพวกเรานะผมไปกินต่อครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมนี่เราก็ได้แบบทำด้านบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่ประมาณนี้ผมข้างบนก็จะมีแบบต้นไม้เยอะแยะนะผมนี่อันนั้นคือบ้านต้นไม้หลังเก่าของเราแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเราแบบเพิ่มเติมแล้วก็มีแบบพื้นที่นะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราแบบจะแก้ไขให้แบบมันสวยขึ้นชัดขึ้นแบบใหญ่เต็มแม็กซ์ขึ้นนะครับทุกคนโอเคนี่แหละแต่อันนี้ก็คือแบบค่อนข้างที่จะแบบเจ๋งดีพอสมควรเลยนะผมอันนี้ก็จะมีทิ้งจับนะครับผมอันนี้คือเอาไว้แบบดูวิวธรรมชาติด้านบนด้านเขานะครับผม ทางที่จิรายุทำก็กำลังมัดแบบอันนั้นผมให้แบบที่เหยียบมันแน่นขึ้นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมันจะเป็นแบบทางเดินมาทางเดินมาแล้วก็เดินเข้ามานี่เลยนะครับทุกคนโอเค นั่นแหละผมถ้าเกิดใครชอบอย่างนี้นะผมกดไลค์ก็ได้ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะผมโอเคเดี๋ยวเราไปมาทำกันต่อครับผมจัดไป โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมนี่ก็เสร็จขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบจะไปหาอาหารอะไรกินแล้วนะผมเพราะตอนนี้คือแบบพระอาทิตย์เริ่มกำลังจะตกแล้วนะผมเพราะว่าถ้าเกิดอีกนี้นะผมมันจะมืดแล้วก็มันจะอันตรายเกินไปนะผมนี่ด้านบนของเราครับผมนี่เราได้สร้างแบบฐานข้างนอกไว้นะผมอันนี้คือแบบเดี๋ยวเราแบบจะต้องเสริมแบบแผ่นไม้เพิ่มขึ้นนะผมแล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งแบบว่าที่นั่งดูอะไรต่างๆนะผมนั่นแหละซึ่งแบบใหญ่ขึ้นนะครับผมจากเดิมที่แบบมันดีแล้วก็มันใหญ่อยู่แล้วนะผมเราแบบเพิ่มให้แบบมันใหญ่เต็มแม็กซ์ขึ้นไปครับผมทุกคนว้าวมาเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะผม อันนี้นะครับผมเดี๋ยวด้านในเราแบบจะปูให้แบบมันเต็มขึ้นสวยขึ้นเลยนะครับผมนี่อันนี้คือด้านข้างนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะขอพักเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราแบบจะมาเคลียร์ให้มันเสร็จๆนะครับผมใหญ่ๆสวยๆเต็มร้อยเลยครับผมเดี๋ยวเราแบบจะต้องไปหาตัดไม้อะไรเพิ่มนะครับผมนี่เดี๋ยวเราแบบไปหาเพิ่มกันนะครับผม โอเคสวัสดีตอนเช้าของวันที่3นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมลองขึ้นมายังบ้านต้นไม้นี่อัปเกรดเป็นที่เกือบเรียบร้อยแล้วครับผมมาเดี๋ยวผมจะขึ้นมาดูนะครับผมโอ้ my god ดูดูดู โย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 โคตรสูงจัดครับทุกคนดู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 ด้านล่างนะครับผมนี่ทุกคนขาผมอยู่อย่างนี้นะครับผมอันนี้คือสะพานนะครับผม ทางขึ้น นี่โอเคทุกคนก็ตรงนี้ก็แข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับผมเนี่ย ดูนะ มาแล้วก็นี่เราอัปเกรดให้แบบด้านข้างเราสามารถแบบเลือกที่จะสร้างเองได้อัปเกรดว่าแบบอยากให้เป็นยังไงเลยนะครับผมนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสะพานมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาแบบแผ่นไม้นะครับผมรองไว้แล้วก็มัดนะครับผมมันจะเป็นสะพานข้ามมานี่เดี๋ยวผมจะลองข้ามมาดูนะครับทุกคน ตอนนี้อาจจะแบบยังไม่เสร็จเรียบร้อย โอเค ก็นี่แหละนะครับทุกคน บ้านต้นไม้ใหม่อัปเกรดของเราจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมว้าวมาก็วันนี้วันที่3แล้วเดี๋ยวเราแบบจะพยายามทำให้แบบวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมเพราะว่าคือบางทีคือแบบเราแบบต้องขึ้นไปตัดไม้พุงไม้ไผ่นะครับผมกว่าจะได้แบบเป็นแผ่นๆมาอย่างนี้คือแบบมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะทุกคนมันอยู่แบบบนหน้าผาบนป่าบนเขากันเลยนะผมที่เราหาตัดไม้ไผ่กันนะผมมาเดี๋ยวเราแบบมาทำกันต่อให้เสร็จๆกันเลย โอเคทุกคนนี่นะครับผมก็อันนี้เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะผมที่แบบเรามาอัปเกรดนะครับผมนี่ โอเคเดี๋ยวเราอันทำเป็นอันนี้เป็นสะพานข้ามมานะครับทุกคน อัปเกรดบ้านต้นไม้ของเราแบบประมาณนี้เลยครับผม นี่โอเคอันนี้3 อันน่าจะพอนะครับเพื่อนๆ โอเคทุกคนตอนนี้โคตรเจ๋งนะครับผมนี่ตอนนี้นะครับผมนี่เราได้แบบอัปเกรดบ้านต้นไม้ของเราให้สวยยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งยิ่งเจ๋งขึ้นนะครับผมโอเคตอนนี้คือแบบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่มันก็จะมีแบบจุดชมวิวดีขึ้นนะครับผมโอเคแล้วก็ด้านในเราก็แบบปรับปรุงให้แบบสวยขึ้นดีขึ้นนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมจะขึ้นมาบนบ้านต้นไม้ให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นกันนะครับผม นี่ทุกคนว้าวเดี๋ยวเรามาดูด้านในบ้านต้นไม้ของเราที่เราได้อัปเกรดให้แบบมันสวยยิ่งขึ้นแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะผมนี่คือแบบเราอยากสร้างในแบบสไตล์ที่เราทำเลยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวขึ้นมากันครับผมว้าวดูดูดูทุกคน ว้าวด้านในก็แบบดีขึ้นนะครับผมนี่เดี๋ยวแบบเหยียบขึ้นมาโอ้โห โคตรเจ๋งสุดยอดนะครับเพื่อนๆนี่นะทุกคน ดูครับผมในบ้านต้นไม้ของเราโอ้โห โคตรเจ๋งสุดยอดครับผม โอเคก็ในบ้านต้นไม้ก็กันแดดกันฝนอะไรได้ดีเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราแบบจะมาดูด้านข้างกันดูครับผม โอเคทุกคนนี่นะครับผมด้านนอกบ้านต้นไม้ของเรานะผมแล้วก็นี่ก็จะมีแบบทางเดิน ทางชมวิวทางแบบนั่งชิวๆนะผมดูดูดู โคตรเจ๋งครับทุกคนโอ้โคตรเจ๋งสุดยอดเลยด้านหลังก็คือถ้าเกิดแบบเวลาแบบเราอยากแบบหลบฝนเข้าไปพุงเข้าไปพักนะผมก็สามารถแบบเข้าไปด้านในนี้ได้เลยนะผมดูในบ้านต้นไม้พร้อมแบบที่นั่งแบบเจ๋งๆสวยๆเลยทุกคนว้าวมาเดี๋ยวเราแบบมาดูอินเสิร์ตสวยๆกันครับทุกคนไป มาโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำเสร็จอย่างที่เห็นกันครับผมก็สวยงามอารามเจ๋งสุดยอดนะครับผมบ้านต้นไม้อัปเกรดใหม่ของเรานะครับผมคือแบบสวยสุดงดงามกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับผม
ทำไมเราต้องทำบ้านใหม่วันนี้ล่ะลูกพี่
อ๋อก็ตอนนี้ Free Fire ได้อัปเกรดใหม่เป็น Free Fire Max
โอ้
แต่เราสามารถใช้รหัสเดิมเล่นเกม Free Fire ได้ทั้ง2แอปเหมือนบ้านต้นไม้เราที่สร้างหลังเดิมแต่ใหม่และสวยขึ้นกว่าเดิมน่าอยู่ขึ้นกว่าเดิมของเราไงโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด Free Fire Max สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนเพราะตอนนี้ Free Fire Max ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วโลกแล้วทั้งระบบ Android และ iOS ตั้งแต่ 28 กันยายนเป็นต้นไปเตรียมสัมผัสประสบการณ์การเอาตัวรอดแบบจัดเต็ม Max พร้อมสัมผัสความพิเศษที่เหนือชั้นยิ่งกว่าเคยคมชัดสะใจกราฟิกลื่นละเอียดเกมไว พร้อมกับเจอสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้คุณร้องว้าวอย่างสามารถใช้บัญชี Free Fire ที่มีอยู่เดิมเพื่อเข้าระบบ Free Fire MAX สามารถเล่นได้ทั้ง2เวอร์ชันและมีล็อบบี้แบบ360องศาสามารถปรับแต่งอาวุธได้ตามใจชอบและมีเมือง Craftland ที่ให้ทุกคนได้เข้ามาสร้างเมืองเพื่อเล่นกับเพื่อนๆภาพกราฟิกสมจริงเอฟเฟกต์อาวุธและการบู๊ที่จัดเต็มมากขึ้นสามารถเล่นร่วมกันได้ทุกโหมดถึงแม้ว่าจะใช้คนละเวอร์ชันก็ตาม ดินแดนสร้างสรรค์แผนผังฉบับตัวเองนั่นแหละครับทุกคนก็อย่าลืมไปดาวน์โหลด Free Fire MAX กันนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ได้อัปเกรดบ้านต้นไม้ให้สวยขึ้นแล้วครับผมแต่ตอนนี้คือแบบผมอยากแบบเข้าไปเล่นในเกม Free Fire MAX แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปสร้างต่อในเกม Free Fire MAX โหมด Hubland นะครับผมนั่นแหละโอเคไปครับผม